สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็มาดูเรื่องมีดสั้นนะครับนะอีกคลิปหนึ่งแต่วันนี้ผมจะสาธิตท่าจากชุดรำนะครับนะวิธีใช้ ครับ <coughs> โอเค เหมือนเดิมนะครับอ่าในกรณีที่ว่าถูกแทงด้วยมีดนะครับนะ เห็นครับอาจจะชีวิตจริงมันก็ไม่มีใครแทงค้างเนี่ยนะ แต่โอเคครับต้องต้องเข้าใจนะว่านี่คือการฝึกนะผมนำเสนอเทคนิคนะ ก็ดูว่ารูปแบบ เทคนิคของมันนะครับเป็นยังไงนะนำเสนอ โอเค ในกรณีว่าถูกเขาแทงนะเราเกี่ยวออกใช่ไหมครับ อันนี้คือที่ใช้บ่อยนะครับนะการเกี่ยว นะครับนะทีนี้ เวลาเขามาเนี่ย นะพอผมเกี่ยวออกได้เนี้ยนะ มือข้างที่ว่างนะครับ ผมกางลักษณะนี้นะ ช้อนเข้าที่ข้อศอก แล้ว แทงเข้าไป นะแทงเข้าไปตรงบริเวณชายโครงนะครับนะ <coughs> ซึ่งตรงนี้ถ้าเขาพยายามจะปาดมา ติดนะครับนะเพราะเรา control ข้อศอกไว้แล้วนะครับอีกรอบหนึ่ง นะ เข้าเมื่อพยายามจะมานะติดนะครับเรา control ไว้นะตรงนี้ซึ่งเราสามารถ นะทำอย่างอื่นได้โอเคนะครับอีกรอบหนึ่งช้าๆก่อน นะ ผมเกี่ยวออกพร้อมกับมือช้อนเข้าไป ยกนะดันขึ้นมานะครับ เราแทงเข้าชายโครง นะหนึ่งนะครับจังหวะต่อมาผมบิด นะพลิกมือกดพร้อมกับปาดอีกรอบหนึ่งสองแล้วดันเข้าไป นะให้ตัวเขาชิดไว้ อันนี้เขาจะต้านออก <coughs> ต้านออกยากนะครับนะ เพราะว่าหนึ่ง มือเขาติดเอ้แขนเขาติดตัวนะถูกดันไว้ สอง ช่วงล่างนะมันไม่เห็นช่วงล่างนะขาผมเนี่ยอยู่ในเขาเรียกไงขัดขาเขาไว้นะครับนะตัวมันเหมือนอยู่ห่างนะแต่จริงขาผมเนี่ยกับขาเขาตัวนี้มันอยู่ใกล้กันมาก นะโลกพยายามขยับจะจะ มันหนีลำบากนะครับการหนีก็จะลำบากนะครับดูอีกรอบหนึ่ง นะ เข้า ออกนะครับนะ ผมแทงหนึ่งปากสองนะปากเข้าไป นะใต้นี้นะ ไบเซปไตเซปนะข้างใต้นี่ไตเซป พร้อมกับดันเข้าไปนะครับดันเข้าไปให้แขนเขาติดต่อให้เขาพยายามจะงอแขนไงแต่มันก็นะก็อาจจะลำบาก นะครับแล้วมันไม่ทันแหละต่อให้เขาพยายามจะหมุนตัวเพื่อมาจะแทงหรือจะฟันเนี่ย ไม่ทันละนะครับนะเราลองดูอีกมุมนึงนะครับ เข้านะแต่ต้องเร็วนะ จังหวะนี้นะพลิกมือนะ ปาก พร้อมกับผลักเข้าไป นะจริงๆมันต้องก้าวไปด้วยนะครับนะอันนี้แล้วแต่จังหวะนะครับไม่ตายตัว นะเข้า ผมผลักไปละ นะ เดี๋ยวนะครับ อีกรอบหนึ่งแล้ว นี่ครับ เข้าปาก นะเขากลับไปละนะอีกรอบหนึ่ง เข้า นะหรือผลักยกเข้าไป นะตรงนี้เล่นได้ นะเข้าไปเลย อาศัยความเร็วนะครับเข้าชาร์จให้เร็ว ทำให้เร็ว นะ ให้เร็วนะ เพราะ <coughs> ถ้าเอากันจริงๆเนี่ย เขาเรียกไง การตอบสนองนะครับ นะครับภายในหนึ่งจังหวะเนี่ยเห็นไหม เขาค่อนข้างจะตอบตอบสนองยากนะแต่โอเคครับชีวิตจริงนะเขามันไม่มีใครแทงทิ้งหรอก อ่าส่วนมากเขาอาจจะจ้วงอะนะ จะลองดึงกลับก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าเขาดึงกลับผมก็ตาม เข้าเลย เร็วๆนิดนึง นะมือนี่มายากละ นะผมคุมไว้ ครับนะกดไว้ละ เดี๋ยวทำอะไรก็ต่อกันไปนะครับนะ ครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม